ครับ เราจะมาแนะนำแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นี่ก็จะเป็นอาคาร3สำหรับการเรียนการสอนของแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แผนกเราก็จะอยู่บนชั้น3แผนกชั้น3นะครับ จะเป็นชั้นการเรียนการสอนของ แผนกของเรา เดี๋ยวเราจะ พาแนะนำดูตึกของช่างอิเล็กทรอนิกส์กันนะครับ เชิญชมได้เลยครับ จากตึกชั้นแรกถึงชั้น3นะครับ เราก็จะพยายาม เราก็จะ พาท่านเดินชมระหว่างตึกนะครับ นี่จะเป็น ช่วงชั้นตึกของช่างยนต์นะครับ นี่เราก็จะมาสู่ชั้นที่2ชั้นที่2นี่ก็จะเป็น แผนกวิชาสามัญครับ ห้องเรียนวิชาสามัญนะครับ การเรียน วิทย์คณิตอังกฤษนะครับ เราก็จะพาแนะนำขึ้นไปสู่แผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ต่อไปนะครับ แผนกเราก็ จะเป็นแผนกที่มีความอบอุ่นนะครับ เราก็อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับ เป็นแผนกเรียนง่ายๆ คุยง่ายๆครับ นี่นะครับเราก็จะพาเข้าสู่ แผนกช่าง ครับยินดีต้อนรับสู่แผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นี่จะเป็นห้อง 336 ครับ เป็นห้องปฏิบัติการทางอิเล็กทรอนิกส์ครับ ครูประจำห้องก็จะเป็นครูสุรชาติชื่นวิชัยนะครับ ห้องนี้ก็จะสอนเกี่ยวกับระบบไมโครคอนโทรลเลอร์ เครื่องเสียง ทีวีนะครับ ครับห้องนี้ก็ เรียนเกี่ยวกับระบบไมโครพวกเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียง พูดไปแล้ว นะครับสำหรับห้องนี้ก็จะเป็นห้อง store นะครับ ห้อง store ก็จะเป็นห้องที่เก็บเครื่องมือต่างๆสำหรับการเรียนการสอนภายในแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ห้อง สำหรับ บรรยากาศนี้ก็จะเป็นนี่นะครับตู้นี้ก็จะเป็นตู้เก็บ function gen นะครับ และออสซิลโลสโคปนะครับ นี่ก็เป็นชุดลำโพงชุด kit สำหรับการเรียนการสอนนะครับ นี่จะเป็น power supply ครับหรือว่าเครื่องตัวจ่ายไฟนะครับ และนี่ power amp ครับสำหรับเครื่องวิชาเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็เชิญชมบรรยากาศภายในห้องได้เลยครับ นะครับ ห้องนี้ครับเป็นห้องสิ่งประดิษฐ์ คนรุ่นใหม่ครับ เป็นห้องเก็บหุ่นยนต์เก็บสิ่งประดิษฐ์ต่างๆครับ นี่ครับ หุ่นยนต์แขนกลอุตสาหกรรมครับหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถ ใช้เป็นแขนกลในโรงงานครับ สามารถย้ายของจากอีกที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้ครับ เป็นของแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ครับส่งแข่ง หุ่นยนต์แขนกลอุตสาหกรรมครับ นี่ครับ เครื่องบิน ควอดคอปเตอร์ เป็นเครื่องบินสี่ใบพัดครับ เครื่องบินตัวนี้สามารถเอาไว้สำรวจพื้นที่ต่างๆนะครับ สามารถใช้แล้วก็สามารถ ฝึกการควบคุมรีโมทต่างๆ ได้ไปในตัวครับ ใช้เป็น ของเล่นก็ได้ ฝึกฝีมือในตัวก็ได้ครับ แล้วก็ ห้องนี้ครับสามารถรวบรวมเก็บสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะครับ นี่ครับเครื่องปั่นไฟ ครับผม สามารถ ผมนายไพวันกอบสุขรหัสนักศึกษา 562105005 ครับ
สวัสดีครับ ผมนภัสเศรษฐ์เมคู รหัสนักศึกษา 562105001
ผมนายนนทวิทย์ ชาตานันทกุล รหัสนักศึกษา 562105002
ผมนายพีรพัฒน์ สายศรีรหัสนักศึกษา 562105004ครับ